สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ อยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ คลิปนี้ค่อนข้างจะ happy เลย เพราะว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านมีการสอบถามมาก่อนหน้านี้ แต่หลังจากตัวโปรได้มีการส่งมอบไปนะฮะ รถมันก็หมดช่วงไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เพิ่งมีเข้ามานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนลูกค้าที่ดูใน YouTube นะฮะ หลังจากคลิปนี้มีการ on air ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดดูแล้วเห็น ดูแล้วชอบ ดูแล้วถูกใจ ดูแล้วเราอาจจะไม่คันก่อนหน้านี้ หรือว่าเราอาจจะมาทันในช่วงคันนี้ ก็จองไว้เลยนะครับ 300 บาท พร้อมส่งมอบทันทีนะฮะ คลิปนี้นะครับ แนะนำให้รู้จักกับเจ้า Toyota Hilux Revo 2.8 Entry รถปี 2021 นะครับ ตัวนี้เนี่ยรถปี 21 เป็น 20.21 หรือเปล่าเดี๋ยวจะสอนดูรายละเอียดตัวรถง่ายๆนะครับ แต่สำหรับถามว่าจะมีในส่วนหนึ่งฮะ มันไม่ใช่ในส่วนหนึ่งแล้ว มันเป็นในส่วนมากเลย ซึ่งเขาต้องการตัวที่มันเป็น 6 เกียร์มากกว่า 5 เกียร์ นี่คือความต้องการสำหรับผู้บริโภคในส่วนมาก เฮ้ย มีตัว 6 เกียร์มาหรือยัง เฮ้ย ได้ตัว 6 เกียร์มาหรือเปล่า มี 6 เกียร์สภาพป้ายแดงมาแนะนำบ้างไหม มี นั่นคือเจ้าสีเทาดำคันนี้ คราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับคันนี้บอกเลขไมล์ได้เลยนะฮะ 30,000 โล รถอายุ 2 ปี เลขไมล์ 30,000 โลเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ เพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ขอนแก่นภาคใต้ภาคเหนือนะครับ ตราดระนองนะครับ จะได้ดูในจบแล้วก็ตัดสินใจในการจองได้เลย ซึ่งสำหรับตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบ real time นะ ตรงเนี้ยถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง 1. ท่อจะเป็นตัวท่อลงหน้าเพลา เส้นใหม่เลยนะฮะ ตัวนี้ลงหน้าเพลารถไม่มีการ remap ไม่มีการอุด EGR นะฮะ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยใสกิ๊กไม่มีเสียงผิดเพี้ยนผิดปกติไปจากตัวเครื่องยนต์ดีเซลเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ไหม มีการเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อย แต่กรองอากาศเนี่ยตรงนี้มีการแกะมาดูแล้วยังใสกิ๊กอยู่เลย ถามว่าทำไมถึงยังใสกิ๊กอยู่ เพราะว่ารถการใช้งานมันน้อยนะครับ อย่างที่บอกว่าปี 2021 ถ้าบอกว่าอายุตัวรถ 2 ปี ใช้งานไปแค่ 30,000 โล ตีซะว่าปีละ 15,000 โล และไม่ได้บรรทุกอะไรเยอะด้วยนะฮะ คราวนี้ก็จะเป็นตัวกำลังอัดนะครับ เราดึงก้านวัดน้ำมันออกมาได้เลยนะฮะ ตรงนี้เราจะดูว่ากำลังอัดมันเสียไหมกำลังอัดมีปัญหาหรือเปล่านะฮะ เอามืออุ้งไปเลยครับ เพื่อความชัวร์ แล้วเราลองนับในใจทัก 10 ถึง 20 วินาทีหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะฮะพอแบมือออกมาปุ๊บมือมันต้องขาวและก็ต้องใสแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีเป็นตัวเศษน้ำมันเล็กๆน้อยๆหยิบย่อยอะไรพวกนี้อยู่บนมือแสดงว่าตัวภายในเครื่องยนต์มีปัญหาแล้วก็น้ำมันเครื่องเหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเลยขีดบนขึ้นมาหลายขั้นเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ใสนะยังดำอยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะสำหรับอย่างสายพานเนี่ย ถ้าเกิดอย่างตัวสายพานเนี่ยมันดังหรือว่ามีเสียงอะไรก็แล้วแต่อันก็จะมีการเปลี่ยนให้ใหม่เลยแต่ตรงนี้คือไม่ดังนะฮะปกติคราวนี้เนี่ยมันเป็นตัวปี 2020.21 นะฮะอันเห็นจากตัวแผ่นเพจก็จะเป็นตัวเดือน NOV นะครับ NOV นี่คืออะไรฮะ November ก็คือพฤศจิกายนนะครับอยู่ในช่วงปลายปีของปี 2021 นะฮะเพราะนั้นตัวนี้มันจะเป็นรถที่ผลิตในปี 2020 ในช่วงปลายปีแต่มาจดทะเบียนในช่วงปี 2021 มันเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับอย่างในส่วนของตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับ warranty ศูนย์เหลืออยู่แล้ว3 ปี 1 5 ปี 100,000 โล warranty ร้านรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลเหลือเต็มเต็มนะฮะใช้งานกันยาวๆได้แต่ทรงรถไม่ได้ออกเหมือนแบบพวกแบบอย่างทรงเตี้ยอะไรมากนะฮะก็อย่างด้านหน้าเนี่ยลองใส่เป็น RE 30แต่ยางเนี่ยมันจะเป็นตัวยางหนาเพลาลอยนะครับมีคุณลูกค้าส่วนใหญ่มีการสอบถามมาเยอะว่ายางบางกับตัวยางหนาแบบไหนดีกว่าสำหรับในมุมมองอันดูนะอันว่าเป็นตัวยางหนาดีกว่าเพราะว่าพอเวลาเราตกหลุมอะไรพวกนี้แม็กมันจะได้ไม่ดุ้งด้วยยังไงมันก็โดนตัวยางก่อนอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างหนึ่งตัวขอบแม็กเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเลี้ยวนะฮะตีโค้งเนี่ยบางทีอาจจะไม่พ้นโดนขอบฟุตบาทอะไรอย่างพวกนี้บ้างมันก็ต้องโดนตัวยางก่อนโดนขอบแม็กอยู่ดีเพราะนั้นเอาเป็นตัวยางหนาดีกว่านะครับแต่สมมุติว่า บางคนอาจจะชอบสายซิ่งนะฮะก็ต้องใส่เป็นตัวยางแก้มบางถูกต้องใช่ไหมฮะอันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งแต่ตัวยางกับล้อแม็กตรงนี้ก็เบิกให้ใหม่นะครับไม่ใช่ตัวมือสองนะอันนี้ก็จะเป็นมือหนึ่งเบิกให้ใหม่เลยนะฮะส่วนช่วงล่างด้านหน้านะครับ สปริงไม่ได้มีการตัดตรงนี้คือทรงเดิมๆเลยเพียงแต่ว่ามันใส่เป็นตัวยางหนามันเลยอาจจะดูเต็มซุ้มนะฮะประมาณนี้แต่ตัวขนาดขอบล้อหน้าเนี่ยจะเป็นตัว9ครึ่งไม่ใช่ตัว10ครึ่งเพราะว่าถ้าเกิดยังเอา10ครึ่งมาใส่ตัวด้านหน้าเนี่ยล้อมันจะส่ายหรือว่าเราสังเกตจากตัวออฟก็ได้นะครับออฟมันก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นตัว9ครึ่ง10ครึ่งมันก็จะลึกกว่านี้หน่อยนึงนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับโลโก้ไฮลักซ์เลข 2.8 สีด้านข้างสวยเดิมสม่ำเสมอกันจรดทั่วทั้งคันคันนี้เป็นตัวคอกแซมเลสนะฮะ แต่มันก็จะมีการไดสีนะครับ อันว่าถ้าเกิดเราฟังในเรื่องตัวเสียงเนี่ย ไทเทกับเลสเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวสแตนเลสเหมือนกันนะครับแต่ว่าไดสีให้มันดูสวยงามนะประมาณนี้นะครับคราวนี้เนี่ยพามาดูตัวด้านในกันบ้าง อย่างที่บอกนะฮะพวกแบบอย่างระบบไฟนะครับเบรกมือ ABS ไม่มีโชว์นะฮะ Airbag ไม่มีโชว์นะครับเบรกมือดึงตึงใช้งานได้ตามปกติวิ่งรถเปล่ารถไม่ไหลแน่นอนนะฮะแล้วก็เบาะหนังนะครับ60/40 ไมล์ 33,000 โล จอทัชสกรีนมี Android Auto มี Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะตรงนี้มันจะเป็นขนาด 8 นิ้วแล้วก็ตัวกุญแจรีโมทเดี๋ยวสำหรับกุญแจสำรองตรงนี้เดี๋ยวไปดูให้ว่ามันมีติดรถมาหรือเปล่าอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีเดี๋ยวตรงนี้อัน บอกรายละเอียดอีกทีหลังไมค์แต่ไงถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าที่สนใจนะฮะก็ต้องโทรมาอยู่แล้วอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าอย่างถ้าเกิดเราเห็นคันนี้นะครับอย่างที่อันบอกไปในช่วงตอนต้นว่าเราที่กำลังหาตัว6เกียร์แบบนี้อยู่นะฮะหรือว่าเรียกว่าตัว204แรงม้าแบบนี้อยู่ก็ต้องรีบจองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างคันนี้คือตอนนี้มันมีแค่คันเดียวคันหน้าอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจตอบไม่ได้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครทันคันนี้ก็ดีใจด้วยเพราะว่าเป็นอีกคันที่น่าซื้อแต่ถ้าเกิดไม่ทันคันนี้เดี๋ยวรอคันหน้าไม่ต้องเสียใจนะฮะคราวนี้ก็จะเป็นตัว ชุดหลังบ้างแล้วนะครับแล้วก็ตัวกระทะเนี่ยนะครับจะเป็นกระทะ Giant นะฮะแม็กกระทะลาย TE ก้านยกนะครับแล้วก็ตัวเพลาจะเป็นเพลาสร้างเฟืองท้ายเดิมหูแหนบเดิมไม่มีการเว้าคัสซีแล้วก็ตัวยางเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวปีใหม่ให้เลยสติกเกอร์อยู่พร้อมๆเลยนะฮะอย่างแบบนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับซึ่งมันไม่ใช่เอาแบบว่าเอาตัวยางติดรถเนี่ยมาใส่กับตัวนี้คือเราเบิกตัวยางตรงนี้ให้กับลูกค้าใหม่นะฮะอีกอย่างเนี่ยมันเป็นตัว15เพราะนั้นมันจะล้นออกมาหน่อยนึงถ้าเกิดถามว่าความยาวเสื้อเพลาสำหรับคันนี้นะจะอยู่ประมาณ32ไม่32ก็33นะฮะมันจะเกินขึ้นมาประมาณขอบแม็กประมาณนี้หรือเราจะสังเกตเห็นได้จากตัวรอยที่มันเหยียบกับตัวพื้นนะฮะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะฮะบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างถามว่าได้แบบนี้ คุ้มนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับสำหรับคันนี้เนี่ยมันจะมีล็อกคอกด้านท้ายเป็นโซ่ด้วยนะฮะปรับระดับของเราเองได้นะครับ LR หมุนได้เลยเต็มที่ถามว่าตรงนี้มันมีไว้เพื่ออะไรสำหรับตรงนี้เนี่ยอันว่านะมันจะเป็นการยึดตัวคอกให้มันเข้ามาแบบนี้ไม่ให้ตัวคอกมันอ้าหรือว่ามันเพเยอเยอะเกินไปนะฮะแล้วก็ล็อกตัวตะขอท้ายก็จะเป็นแซมเลบหมดเลยนะฮะมีให้ครบทุกชั้น ส่วนฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็มีกันชนท้ายนะฮะอันนี้ก็ตรงรุ่นของ ร้านช่างมิตรดีเซล เราจะสังเกตได้ก่อนหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นทะเบียนในโซนภาคกลางเนี่ยอ่างทอง สิงห์บุรีชัยนาทสุพรรณส่วนใหญ่ก็จะมาจากร้านพี่มิตรดีเซลเนี่ยเยอะเพราะว่าป้ายแดงเขาก็จะไปดีลกับร้านถูกต้องใช่ไหมฮะแล้วก็เอารายละเอียดตรงนี้มาบวกเพิ่มในยอดจัดอีกทีหนึ่งอันนี้อันก็เป็นการเปรียบเปยให้ดูแต่ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าซื้อของเราคันเดียวเนี่ยตรงนี้คือจบตัวนี้จะเป็นโช้คไขว้กันฝั่งละ3ตัวแกนใหญ่ซีรีส์ในการบรรทุกเนี่ย 4-5 ตันตรงนี้คือสบายเลยนะฮะแล้วก็แหนบจะเป็นตัว 16 มิล นะครับกระบะบนล่างดามแล้วเรียบร้อยแม็กไลเนอร์เก็บสวยมากนะครับปกติมันจะนูนขึ้นมานิดนึงใช่ไหมครับเพราะว่าพอเวลาเราวางตะกร้าหรือว่าเป็นกล่องอะไรพวกนี้มันก็จะเพเยอในช่วงของตัวท้ายแต่เนี่ยคือเนียนเรียบสนิทไปกับตัวกระบะเลยเก็บตัวแม็กไลเนอร์มาดีมากทำตัวกระบะมาดีมากนะฮะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวในส่วนตัวช่วงล่างหันให้กล้อง insert ให้ดูนะครับแล้วก็ เราไม่ได้ตัวรถไปขึ้นหอยด้วยนะฮะตัวเนี้ยน่าขึ้นหอยมากแต่ตอนนี้หอยมันไม่ว่าง ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีหอยว่างแล้วและคันนี้ยังไม่ได้ขายนะฮะอันจะเอามารีวิวซ้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันได้เห็นช่วงล่างได้แบบชัดๆเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับนี้กันไปครับโอเคครับเรียบร้อยอีกคันนึงแล้วนะฮะส่งท้ายเลยนะครับวันนี้ด่านทำคลิปก็จะเป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์หรือว่าในช่วงสุดท้ายในระยะเวลาแค่ 6 วันนะฮะตรงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะและก็ รองรับให้กับผู้ลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะรายได้เยอะหรือว่ารายได้น้อยตัวนี้ปี 2021 ราคาอยู่ที่ 649,000 บาท เท่ากับตัวก่อนหน้านี้ถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นตัว 6 เกียร์เหมือนกัน 649,000 ตัว 6 เกียร์สีเทาดำเมทัลลิกคันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปอ่านมาครับถ้าเกิดมันได้มีการ on air ไปแล้วและคุณลูกค้าที่กำลังดูอยู่คันนี้อาจจะช่วยผ่อน 6 เดือนนะฮะหรือว่าในระยะเวลาครึ่งปีเดือนละ 3,000 บาทนะครับและจองคันนี้แค่ 300 ฟรีจัดโอน 10,000 ฟรีจดทะเบียนลงเล่มฟรีใบวิศวะ ฟรีภาษีและพรบนะครับแล้วก็ฟรีล้อแม็กฟรีนู่นฟรีนั่นฟรีนี่ฟรีให้หมดเลยเป็นที่เรียบร้อยส่วนอีกอย่างที่ฟรีด้วยก็คือมีขับฟรี 45 วันถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ถ้าเกิดคุยกับทางไฟแนนซ์แล้ว ถ้าเกิดเครดิตดีก็สามารถดันเป็นตัวซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งได้เลยมันจะเป็นประมาณนี้เพราะนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะอีกคันหนึ่งถ้าเกิดสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ